โอเคเนาะสวัสดีครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอเค โอเคเนาะก็โอเคโปรแกรมมันอัดแล้วแหละ ก็ เดี๋ยว ว่าวันนี้ผมจะมาเริ่ม เอส เอส หนึ่งใหม่เลยกับ Minecraft อ่า Dark Souls Simulator นะ อ่าคอนเซ็ปต์ mod pack อันนี้เขาน่าเล่นเนาะผมไปดูมาก็เลยอ่าไปเอามาเล่นเนาะก็ รอ mod หนึ่งจุดสิบเจ็ด ออกไงเราก็เล่นไปก่อนเนาะก็ที่หายไปหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็ ส่วนโปรแกรมตัดต่อผมหาหลายวิธีแล้วเนาะก็เดี๋ยว ถ้าไม่ได้จริงๆผมต้องลงพวก Microsoft นะเพราะเครื่องผมมัน ไม่ได้ลงไว้นะไม่อ่าคือผมอ่ามันเป็นอ่าเขาเรียกกันนะเอาไว้เล่นเกมอะเนาะผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงเอาไว้ทำไฟล์งานเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราเรามาเล่นดูก่อนเนาะ ก็คอนเซปต์เขาน่าสนใจเนาะโอ้ โอเค ขออนุญาต ขออนุญาต ปรับเหลือสามอ่าแฟนตาซีไม่เอาเอา fast แล้วก็อ่า minimal โอเคเนาะเป็น fast ให้หมดเลย โอเค ลื่นขึ้นไหมเอ่ย ต้องอ่ามันจะค้างๆอย่างเงี้ยแหละเนาะก็เริ่ม generate ใหม่ เออเออ อยู่ที่อะไรเนาะก็ โอเค โอเคเนาะก็ สวัสดีครับฮัลโหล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  โอเคอ่า อ่าโอเค โอเคเนาะเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนิดนึง auto jump ปิดไปอ่าแล้วก็ อ่าโอเคเนาะเจ้าเก่าเจ้าประจำ เอช ที บี Ultimate อ่าปุ่มสีเอาไว้ปุ่มสี ก็โอเคเนาะอ่าโอเค เฮ้ย โคตรเท่โอ้ยดูดูดูโจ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  พอพอพอเลิกเลิก โอเคเนาะแล้วมาเกิดทำไมตรงนี้อ่า โอเคนะน่าจะอ่าน่าจะเป็นตอนเรา เรียกกันนะนะตอนผมเข้ามาลองทดลองเล่นก่อนนะเพราะว่าก่อนจะเล่นผมผมต้องอ่ามาทดลองดูเนาะ ก็ ลองเล่นดูอะไรเงี้ยเนาะก็ เดี๋ยวผมต้องอ่าผมอยาก remark มากเลยอ่าเพราะว่ามันเราไม่ได้ใช้ไง เออเนี่ยพวก mark พวกเนี้ยเนาะ remove โอเคเนาะ remove ออกไป แล้วตรงนี้อ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้เนาะโอเค ก็ mod นี้เนาะก็อย่างที่บอกมันเอาผมก็ไม่เคยเล่น Dark Souls เนาะก็มันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันเป็น mod คล้ายๆ mod แนว combat ต่อสู้อ่า adventure อะไรพวกนั้นอ่ะเดี๋ยว อ่าขออนุญาตทีขออนุญาตทีอ่า เดี๋ยวนะ อ่านี่มันอยู่ไหนนะ อ่าผมขอใช้เป็นอ่า button ห้าแล้วกัน โอเคเนาะก็ ทำได้อะไรนะ R ตัว G ตัว R ตัว H ตัว E ตัว Q ตัว R ตัว E โอเคเนาะ โอเค มีระบบอาชีพด้วยใช่ไหม โอเค มี R อะไรบ้างเนี่ย R โอเค อันนี้ได้ Heal Knockback Knockback อันนี้ได้ อ่า ได้ Heal Regen Melee Attack Damage อ่า แล้วได้เกาะ อันนี้ได้ อ่า Melee Critical Damage แล้วก็ได้ Melee Attack Speed แล้วก็บวก อ่า Damage ระยะไกลใช่ไหม อันนี้บวกแรง Critical Damage แล้วก็ Life Steal ขโมยเลือด แล้วก็ Heal Regen เอ เอ็ม พี อะไรสักอย่างนะ ก็มีข้างล่างนี่น่าจะเป็นแนว เอ่อ บวกแนว Critical นะนะ ก็แรกๆเราต้องอัพเลือดก่อนไหม เพราะว่าดูเลือดเราสิ เลือดเรามีหกหลอด วู้ ปกติตกแค่นี้มัน มัน มัน มันไม่เท่าไหร่นะ ทำไมมัน เอาเรา เล่นมอดแนวพวกนี้เราต้องรีบ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ เราต้องรีบหาบ้านให้เร็วที่สุดเนาะ เพราะไม่นั้นเราจะหาตายได้เนาะ ก็ อี พี แรกน่าจะตายบ่อยมากเลยเนาะ อือฮึ โอเคเนาะ มาถึง เอาจริงผมเล่นทีไรผมชอบเจอไบโอมซาวาน่า ไม่รู้เป็นอะไร เป็นไบโอมที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ อุ๊ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรนะ อ๋อ ไม่ใช่ อู้ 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 อะไรอะ อุ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะ What What โลกนี้มันช่างโหดร้าย เอาผมเดินเข้าฝั่งนู้นก็ได้ไหม ผมไป ผมไปตรงนู้นก็ได้ครับ ขอโทษครับพี่ครับ ผม ผม ผมไปตรงนู้นก็ได้ครับ มาวันแรกก็ฆ่าคน หมดนี้มันช่างโหดร้าย โอ้โห เจอทะเลทราย ไฮยะ ว่าตายแน่เลย ชัวร์เลยหมดเนี่ย อืม easy ไม่ใช่แล้วคนละช่อง อ่า อืม โอเค เอาวะ สลามมา รีมารุปะเนี่ย โอ้ ฮัลโหล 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 ชอ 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 เออ จะตายเพราะสลาม ไม่ตายเพราะอย่างอื่นเลย เอาจริง ตายเพราะสลามตัวเดียวเนี่ย โอ้โหเนาะ อืม เออ โดนสลามฆ่าตาย คิดเอาว่ากากขนาดไหนโดนสลามฆ่าตายคือวันวันแรกคือกะจะไม่ให้สร้างบ้านเลยใช่ไหม คือโอ้โหเนาะ ไม่ได้ยังไงวันนี้เราก็ต้องสร้างบ้านให้ได้นะครับผม เฮ้ย อ่ายังไงเราต้องสร้างบ้านให้ได้วันเนี้ย คือเราต้องรอดให้ได้วันนี้วันแรกโอ้ยเนาะ มันเหมือนแนว <laughs> ผู้กล้ากันไม่รู้นะคือแบบ แรกๆก็ให้เราไปตีกับสลามนะพอเราเก่งก็สลามก็ไม่ใช่ไอ้นี่ของเราเนาะ ก็เราไม่ควรไปยุ่งกับมันเนาะต้นเกมนะเราควรไปหาดาบหาอะไรกัน หุยาใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเรา ค่อยๆคุยกันโอ้ เราค่อยๆคุยกันเพื่อนเรา อ่าเราเป็นพวกรักสงบอ่ะอ่าอย่ารอเรามีของก่อนค่อยกลับมาชำระแค้น ได้ไม้มาสิบสี่อันนี่ วิ เดี๋ยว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  อ๋อผมเห็นในตัวอย่างรู้สึกมันจะมีคนป่าด้วยนะ ซึ่งจะมีธนูด้วยอ่า ซึ่งต้นเกมเราไม่อยากเจอกันมันเลยอ่าโอเคเนาะ ก็ขอคราฟไม้เนาะแล้วก็สติ๊กมาแล้วก็ โอเคเนาะโอเค แล้วก็ขวาน pickaxe โอเคอุปกรณ์มาตรฐานเราได้ละ สงสัยเราต้องล่าแตงโมกินก่อนละมั้งในพื้นที่นี้ สงสัยต้องหาแตงโมกินไปก่อนละ ตัวอะไรอ่ะ ที่อะไรแปลกๆก็อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกัน ผมกลัวเจอคนป่ามากเลยตอนนี้แล้วก็เลือดของเราก็ คิดว่าเรา พยายามจะไม่เข้าไปในป่านะ โอเค โอเคนะก็รู้สึกว่าถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่หิวใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอ่าโอเคนะก็ โอเคของประทังชีวิตเนาะกินไปก่อน ก็ต้นเกมน่าจะต้องปลูกแตงโมก่อนแหละเพื่อความอยู่รอดปลอดภัย ในทรัพย์สิน อู้มีอย่าบอกนะมีดันเจียนให้บุกตั้งแต่รอบแรกเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้ป่าใช่ไหมป่าแล้วเรามาหาแบมบูเนาะ แล้วก็อ่ามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยเนาะแล้วก็ทำที่นั่งร้านได้ โอ้ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะอ๋อเสียงเดินตกใจหมดโอ้โหนึกว่าตัวอะไร ถามวันแรกทำไมไม่ลงเหมืองใช่ไหมก็วันแรกน่าจะไม่ได้ลงเหมืองเนาะ วันแรกเราก็น่าจะ อ่าสำรวจตรงนี้แหละ
เขาควบคุมได้แล้ว
อืม ฮัลโหลฮัลโหล โอเคเอาแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนก่อนเนาะ ว่ามีอะไรเนาะ ก็ตายแน่เลยชัวร์ป้าบ อืม อะไรเอ่ย อืม อืม โอ้ ฮัลโหล มันเหมือนแคมป์คนงานใช่ไหมอู้ เอาไปด้วยเอาไปด้วยเราอ่าได้ใช้แน่เตียง มีสวิตช์ไฟไหม น่ากลัว เหมือนเหมืองร้างเลยอะ เราปรับไปนี่ได้ไหมอะอ่า ชี ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เกวียนรถอ่ะ ถ้าไม่มีมอนอยู่เราจะยึดที่นี่อยู่ก็ได้นะเอาจริงอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลงไปสำรวจเลยก็แล้วกัน โอเคเนาะควรทำท็อตก่อนไหม อ่า อะไรอ่ะ มันเหมือนตัวอะไรหลุดออกมาใช่ไหม เหมือนเป็นสถานที่ทดลองปะใช่เนาะ เหมือนเหมือนเป็นสถานที่ทดลองอะไรสักอย่าง แล้วก็เขาบอกมีตัวอะไรหลุดออกมาใช่ไหม ก็มันไม่มีอะไรแล้วปะก็มีแค่ห้องนี้ อย่างเดียวเหรอไม่ไม่มีห้องอื่นแล้วเหรอ เห็นอย่างใหญ่เลย มีอะไรไปต่อไหมเอ่ย มีไหม ไม่มีก็ น่าสนใจนะ โอเค แต่เราต้องหาไฟมาปักก่อนนะเพราะว่าตอนกลางคืนมัน อ่าเราเรียกว่าไงอ่ะอ่า อืมโอเคนะ ก็มันใหญ่นะ แต่ว่ามัน ทำไมดูเล็กนิดเดียวเอง โอเคนะ ก็เดี๋ยวเรา อ่า นอนที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ก็ อู้ ก็มีมอนแน่เลย โอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง โอเค โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยชอบ โอ้โห Endermite ตายเพราะ Endermite แน่เลย ตายเพราะ Endermite นะไม่ตายเพราะอย่างอื่นเลย ตายเพราะ Endermite เนี่ย ขอ save จุดเกิดก่อนเลยได้ไหม ชัวร์ตายชัวร์ save จุดเกิดก่อนเลย โอเคเนาะ ไป ลงไปเลยไปหยอง โอ้ อื้อหือ อืม อืม ผมว่ามันต้องเยอะแน่เลย ว่ามันต้องเยอะแน่เลย ก็ดีเลยนะ ต้นเกมเราก็มีที่ปั๊มเวลแล้วดีอย่างงี้ โอเคเนาะ เออ เป็นความคิดที่ดี เอ้ย มาทำขวานก่อนเนาะ อ่า อู้อู้อู้เออแต่เปียบ จะไปยังดิเอ้ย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  เอ้ยอย่าไปกลัวโอ้ เราโหดกว่ามันเยอะอย่าไปกลัว โอ้โอ้ ตายแป๊บ อืม อย่าไปกลัวดิครับเอ้ยอย่าตบอย่าตบ โอเคเนาะก็รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะมีอันนี้ด้วยเนาะโอ้แปดเวล แล้วก็ อัพ strength ก่อนแล้วกัน อัพ strength ก่อนแล้วกัน โอ้ยเนาะ มาอย่างอย่างนี้เลยเหรอฮะ เพื่อนเออเกรงใจกันบ้างดิเออ บุกมาอย่างเดียวเลยเออ มีแผงโซลาร์เซลล์มีอะไรด้วยนะ โอเค โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ปั๊มมันเลยนะต้นเกมอะไรนะคือ โคตรแจ๋วว่ะครับ เอามาดีเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  โคตรเฟี้ยวอะครับ เฮ้ยมีซอมบี้พิเศษด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวเรายึดชั้นบนเป็นบ้านเออ เรายึดชั้นบนเป็นบ้านก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้หมดเราก็ยึดตรงนี้เป็นฐานไปเลย ง่ายดี โอเคเนาะก็ อืมอืมฮะ อืมตรงนี้ก็อู้ได้ไปอีกสาม โอเคเนาะเอ้ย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  รู้สึกจะตีแรงขึ้นแล้วนะโอเค โอเคเนาะก็ โอ้ยเนาะเกาะหมด รู้สึกว่า จะมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย จริงๆเราควรไปหาอะไรมาจุดไฟก่อนนะเนี่ย อุ้ยมีกรงสปาวอยู่ตรงนี้ก็ก็ไม่ต้องนั่นแล้วดิ เราก็ไอ้นี่เลยเราก็เก็บกรงสปาวไว้ใช้เลย เออ จะไปยากอะไรล่ะเอามาไว้ปั๊มเวลไงเกมนี้มันใช้เลเวลเราก็ เออเนี่ยเห็นปะจะไปยากอะไรนะเออ เดี๋ยวอนาคตเราก็ทำเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะอัตโนมัติเออ เนาะ ยากอะไรล่ะเออ ใช่ไหมแต่ผมอยากสำรวจต่อนะว่าตรงนั้นมีอะไรเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีกับดักอะไรแล้วแหละโอเคเนาะเพราะมีแท่นปรุงยามีน้ำแล้วก็มี ตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้ก็โอเคนะก็กดปิดได้อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขอขึ้นไปตกแต่งข้างบนแล้วก็หาหินหาอะไรก่อนแล้วก็ ก็เฟี้ยวมาครับ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยที่นอนก็มี โอเคเนาะก็สำหรับ อี พี แรกก็ขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย